ครับวันนี้นะครับสวัสดีครับพี่เอกครับนะครับ น่าจะเป็นคันที่แพงที่สุดในเดือนนะครับต้องบอกว่าพี่เอกนี่เป็นลูกค้านะครับที่ให้เกียรติมงคลคาร์เซ็นเตอร์ซื้อรถกี่คันแล้วครับพี่เอกครับ
ช่วง 4 ปีมานี้น่าจะ ว่าถึง 10 นะครับ
10 คันนะครับต้องบอกว่านี่เป็นลูกค้า VIP นะครับที่ให้เกียรติมงคลคาร์เซ็นเตอร์เป็นอย่างสูงนะครับน่าจะหลายหลายล้านนะพี่เอกเนาะแต่คันนี้คันเดียวก็2,250,000แล้วนะครับทำไมถึงเลือกคันนี้ครับพี่เอกครับ
ตอนแรกไม่ได้ตั้งใจ จะซื้อเลยตรงๆ พอดีน้องที่เต็นท์ขับไปให้ลองขับ
ครับมีการสายลมใช่ไหมฮะ
ก็เลย ใช่ครับมันก็น่าสนใจก็เลยได้มาซื้อครับ
ครับซื้อยากไหมครับพี่เอกซื้อรถที่นี่
ไม่ยากครับ ซื้อ วันเสาร์วันนี้ได้รถครับ
ได้รถแล้วครับ
ครับ ดอกเบี้ย
ทำไมถึงเลือกซื้อที่นี่ครับพี่เอกครับ
คือมั่นใจในคุณภาพการดูแลของที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ โดยเฉพาะมั่นใจในตัวพี่นายมาก
โอ้ ขอบพระคุณมากครับพี่เอกครับนะครับ
ก็ คือดอกเบี้ย
2.79% นะครับต้องบอกว่าพี่เอกครับเป็นผู้รับเหมานะครับ
ครับ
ตกแต่งภายในนะครับงานเยอะมากนะครับแค่เวลาที่จะมาดูรถนี่ก็ไม่ค่อยมีเวลานะครับปกติ ธุรกิจนี้นะครับ เกียร์ใช้งานนี่หลายพื้นที่มากนะครับวันนี้เลือกรถครอบครัวนะครับน่าจะเป็นคันที่10แล้วนะครับที่ซื้อที่มงคลเซ็นวันนี้2คันเนาะจริงๆมี 3คันนะจริงๆนะฮะ
สองคัน มีสามคันครับ
อีกคันนึงนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มารับ
ครับ
นี่คือลูกค้านะครับที่ให้เกียรตินะครับมงคลเซ็นเตอร์นะครับเลือกซื้อรถที่นี่
นี่อีกคันหนึงครับวันนี้ซื้อไปสองคัน
นะครับซื้อรถ2คันนะครับหมดเงินหลายล้านแล้วครับแต่เรียนพี่เอกอย่างหนึ่งครับว่า ซื้อรถมือ2ข้อดีอย่างนึงคือเวลาเราเปลี่ยนเราขาดทุนน้อยนะครับก็อยากให้นะครับเป็นลูกค้านะครับของมงคลเซ็นเตอร์ให้ผมได้ดูแลนะครับไปนานๆนะครับแนะนำลูกค้าทางบ้านนะครับพี่เอกครับว่าจะมาเลือกซื้อรถที่นี่นะครับ
คือซื้อรถที่นี่มั่นใจในการดูแลบริการหลังการขาย แล้วก็สภาพรถกับราคา ไม่เอาเปรียบลูกค้าแน่นอนครับคือผมเช็คมาหลายที่ ในการที่จะซื้อรถครับสำคัญที่บริการหลังการขายครับการดูแลคือจริงใจ มีอะไรก็พูดกันตรงๆครับ ชอบที่นี่ครับครับ
ขอบคุณพี่เอกมากครับสัญญาว่าจะดูแลนะครับแล้วก็ รักษามาตรฐานการบริการนะครับ และคุณภาพในสินค้านะครับ ให้พี่เอกตลอดไปนะครับ และก็ลูกค้าทางบ้านทุกท่านด้วยครับ ขอบคุณครับพี่เอกครับ สวัสดีครับ